สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดูแนวโน้มของคริปโตกันนะครับ สำหรับลุงเทรดคริปโตก็จะ มาแนะนำวิธีแนวดูแนวโน้มของเขานะครับก็จากหน้าตาธรรมดาของตัวนี้เป็นโปรแกรม TradingView นะครับ ก็หาดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ พิมพ์ตรงๆไปนะครับ TradingView นะครับก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งขึ้นมาก็ใช้ฟรีนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกเราก็จะดูที่ BTC นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น นะครับ จะไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ หรือจะลงถึงที่เท่าไหร่นะครับ ดูจากแนวโน้มนะครับเขาก็ยังคงยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง ยังคงไม่เหนือนะครับ ก็คือต่ำลงมาแล้วนะครับ ก็มีอาการต่ำลงมานะครับ ฉะนั้นก็คงจะต้องใช้วิธีการลบ พวกนี้ก่อนนะครับก็ลบก่อนลบก่อนนะครับรู้จะลบได้ก็บอกเขียนไปเมื่อสักครู่นี้พอลบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาก็ยังคง ค่อยๆเวียงต่ำลงมานะครับ จังหวะของเขาก็เวียงต่ำลงมาเวียงต่ำลงมาเวียงต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ จังหวะของเขาแน่นอนว่าตัวนี้ก็ราคาก็จะต้องมารอรับนะครับ รอรับที่บริเวณจุดแรกก็อยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ คือหนึ่งล้านสามนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เขา sideway down นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี sideway down ลงมา คือจังหวะเขา sideway down ลงมานะครับ เมื่อเป็นจังหวะ sideway down ก็ ราคาก็จะค่อยๆตกลงมาตาม เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ volume ก็ยังคงเป็นสีแดงนะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างของตัว Bitkub Bitcoin นี้ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ จากแท่งเทียนลักษณะนี้ก็มีโอกาส sideway มาด้านข้างนะครับสำหรับตัว Bitkub ตัวนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัว BTC จะลงมาที่หมื่นล้านสามหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามดูนะครับ หรือว่าบางทีก็อาจสวิงตัวขึ้นไป ตอนนี้คือตกลงมาต่ำกว่ากึ่งกลางของตัว linear regression แล้วนะครับ ตัวใหญ่กรอบใหญ่ๆสีเขียวสีแดงนี่คือ linear regression นะครับ ตัวนี้ก็คือจุดต่ำสุดของตัว Bollinger Band นะครับ เราจะรู้ว่าเขาขึ้นหรือลงอยู่ที่ การดูตรงบริเวณนี้นะครับว่า เขาจะมีโอกาสเป็นยังไงนะครับ ว่าจะขึ้นเหนือ Bollinger Band กึ่งกลาง ขึ้นเหนือกึ่งกลางของ linear regression นะครับ ราคาก็จะดีดขึ้นนะครับ แต่ถ้าในปัจจุบันเท่าที่เราเห็นนะครับ ก็ ราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว BTC นะครับ ตัวถัดมาเราก็จะไปดูตัว JFIN นะครับ JFIN จะมีลักษณะใดนะครับ JFIN ก็เป็นลักษณะตอนนี้ก็อยู่ด้านด้านบนของตัว linear regression นะครับ แต่ว่าตกลงมาจากกึ่งกลางนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาก็ยังคงยังคงยืนต่ำกว่า linear regression ต่ำจุดก็ต่ำกว่าจุด signal นะครับ signal คือตรงนี้นะครับ เมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่านะครับ แต่ว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคาก็อาจจะกระโดดขึ้นไปได้นะครับ ราคาก็อาจจะกระโดดขึ้นมาแถวนี้ได้นะครับนั้นตัวนี้ราคาก็ sideway มาด้านข้างนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าตัวนี้ยังคง sideway down นะครับ เพราะนั้นท่านอาจจะรอรับที่บริเวณ สี่สิบ บาทได้นะครับ รอรับที่ สี่สิบ บาทได้สำหรับตัว JFIN นะครับ ตัวนี้ก็มีอนาคตนะครับสำหรับ JFIN ก็มีแนวโน้มว่าจะปรับปรุงใช้กับรถไฟฟ้านะครับ ท่านที่มี JFIN แล้วก็ นำไป สแกนรถไฟฟ้าหรือสแกน ขึ้นทางด่วนทางอะไรได้นะครับ ในอนาคตจะมีการใช้การได้นะครับสำหรับ JFIN นะครับก็มีการปรับปรุงกันตลอดเวลานะครับสำหรับ JFIN นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังคงลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลงมาต่ำกว่าจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับลงมาถึงจุดด้านล่างนะครับ อาจจะลงมาถึงอาจจะลงมาถึงราคาที่ ยี่สิบ บาทนะครับ JFIN นะจะลงมาที่ ยี่สิบ บาท เป็นแนวโน้มที่ลุงดูเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นลุงลุงก็จะมารอรับที่ ยี่สิบ บาททำไมราคามันตกได้ขนาดนี้ก็ รอดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะลงมาได้ขนาดไหน ตัวถัดไปนะครับกาล่านะครับ เป็นตัวที่ทุกคนกำลังนิยมกันนะครับ ก็มาดูเขาว่าจะมีแนวโน้มอย่างไร ตอนนี้ราคาก็ ลงมาต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ราคาถ้าแบบนี้ก็จะเป็นการราคาก็จะค่อยต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาชนชนด้านล่างตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็รอรับได้นะครับ รอรับได้ที่ราคา ห้า บาทนะครับ ห้าจุดหก บาท สำหรับตัว กาล่านะครับเขาจะลงมาที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้น ชี้ลงมานะครับ ทุกตัวชี้ลงมาราคาก็ค่อยๆกัดกดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด นะครับ ราคา ท่านถ้าท่านรอได้ท่านก็รอรับที่ ห้า บาทนะครับ ห้า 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 บาทกว่าๆนะครับรอรับเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับ ก็จะเด้งขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือรอรับที่ ห้า บาทแล้ว ราคามันก็จะสวิงขึ้นไปที่ สิบ บาท ก็ท่านก็รอตั้งคัดออกที่ สิบ บาทก็ได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อลุงก็แล้วแต่นะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ จากลักษณะของการต่ำกว่ากึ่งกลางของ ตัว Bollinger Band ต่ำกว่ากึ่งกลางของ Linear Regression นะครับ ราคาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามลักษณะของ ลักษณะของกราฟนะครับ ราคาตอนนี้ก็กำลังตรงนี้ก็กำลังกดต่ำกว่า เส้นสัญญาณลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสองตัวก็จะค่อยไหลลงมาที่ ห้า บาทกว่าๆนะครับ เราก็รอรับที่ ห้า บาทกว่าๆนะสำหรับกาล่านะครับ ทีนี้เราจะไปดูตัวตัวที่มีความโด่งดังอีกตัวก็จะเป็น DOGE นะครับ ดูลักษณะ Dogecoin ก็ตอนนี้ก็ยังคงยืนเหนือกึ่งกลางของตัว ยืนเหนือกึ่งกลาง ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขาขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะ sideway down ลงมา เราก็มารอรับตรงนี้ได้ครับ ราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเขาจะลงมาที่ สามบาท Dogecoin นะครับใครที่ขึ้นไม่ทันรอบนี้ก็รอรอบหน้านะครับ ก็ลงมาที่ สาม บาทตรงนี้นะแนวเทรดเดิมนะครับพอมาถึง สาม บาทก็จะสวิงขึ้นไป เราก็รอให้เขาลงมาที่ สาม บาทแล้วให้เขาสวิงขึ้นไปจาก เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็ยังอยู่เหนือสัญญาณนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปบ้างนะครับจนกว่าเขาจะไหลลงมาต่ำกว่าตรงตรง Bollinger Band นะครับ แล้วก็ต่ำกว่า Linear Regression ก็จะไหลลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้ถ้าท่านไม่ใจร้อนท่านก็รอรับที่ สาม บาทนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับก็รอรับได้เลยนะครับสำหรับ Dogecoin ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ ให้หลายคนนี่ร่ำรวยกันไปทีเดียวนะครับ ก็คือตัวซิลนะครับ ซิลิกะนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ จังหวะตอนนี้ตัวตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่เหนือ Signal นะครับ ก็ยังมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าราคายังคงยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับอาจจะมีดีดกลับขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาตรงนี้ ก่อนที่เขาจะค่อยๆสวิงลงมานะรอรับได้ที่ราคารอรับนะครับ สอง บาทก็ได้นะครับ รอรับที่ สอง บาทแล้วมันจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับทำไมเอ๊ะทำไมลุงดูอย่างนี้ทำไมลุงคาดการอะไรอย่างนี้มันมันจะมาอะไรอย่างนี้ครับลุงทำไมมันต้องลงอย่างนี้ครับลุงก็ลุงก็ดูจากแนวโน้มนะครับว่า วิธีการของเขาเมื่อขึ้นไปสูงสุด เมื่ออยู่จุดสูงสุดของตัว linear regression แล้วนะมันต้อง sideway down ลงมานะครับ จากลักษณะทั่วไปของกราฟนะครับจากลักษณะทั่วไปของกราฟคือคือว่าเมื่อมีขึ้นต้องมีลง แต่ลงเนี่ย มันก็ต้องดูจังหวะเขาจะดีดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เมื่อจังหวะตรงนี้ขึ้นไปสูงสุด เขาก็ต้องดีดกลับลงมาตรงนี้ก็คือจุดต่ำสุด หนึ่ง บาทกว่าหรือ สอง บาทนะครับ ก็รอซื้อที่ สอง บาทนะครับ รออีกประมาณสัก เกือบเกือบเดือนนะครับ ราคาจะลงมาที่ สอง บาทครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ ลุงคาดการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับตัวลิกะนะครับซิลิจะอะไรประมาณนี้นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูแนวโน้มแล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับ iOS ต้องดูไปทีละตัวนะครับ จังหวะของเขาก็คือว่ายังคงยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่ายืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็มีโอกาสดีดขึ้นไปตรงมีโอกาสดีดขึ้นไปตรงนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง บาทนะครับ ท่านที่รอใช้ฉวยโอกาสจังหวะสั้นๆนะครับก็อาจจะเข้าได้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แล้วก็ไปรอออกที่ หนึ่งจุดสองสาม อะไรก็นี้อย่างนี้ก็ได้ครับ มันจะเป็นจังหวะสั้นๆในการทำกำไรนะแต่ตัวนี้ก็คือราคาจะต่ำลงมาที่ ศู ศูนย์จุดศูนย์แปด อีกรอบหนึ่งนะครับ ราคาจะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด หรือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อราคามันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสูง เลย linear regression แล้วมันต้อง sideway down ลงมานะครับค่อยๆ sideway down ลงมาจนกระทั่งมาถึงจุดต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็รอรับได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แนวโน้มก็เป็น sideway up นะครับ แนวโน้มเขาเป็น sideway up คือตอนนี้ถ้าเกิดท่านติดดอยแถวๆ หนึ่งจุดสอง เนี่ย มันก็มีโอกาสดีขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นท่านก็รอได้นะครับ นี้เราบอก แนวโน้มการดู ของกราฟของตัวคริปโตนะครับ ของหุ้นมันจะง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้เราดูของกราฟคริปโตนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาเปิดดู พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า รอดูนะครับว่าประมาณอีกประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับ ก็จะไปที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ อาจจะมีดีดขึ้นไปบ้าง แล้วก็มี sideway down ลงมา แล้วก็ดีดขึ้นไปบ้าง แล้วก็ sideway down ลงมา ดีดขึ้นไปบ้าง sideway down ดีดมา sideway down จนกระทั่งถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เห็นไหมตอนนี้เริ่มหักหัวลงนะครับ หักหัวลงเสร็จเขาก็ sideway down ลงมา จะเด้งต่อก็ต่อเมื่อลงมาชนเส้นสัญญาณอีกครั้งหนึ่งก็จะเด้งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มันลงมาถึงตรงนี้พอดี เมื่อลงมาถึงตรงนี้เส้น อยู่เส้นสัญญาณพอดีตัวนี้ราคาก็จะ ดีดกลับขึ้นไปตามจังหวะของหุ้นที่อยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ อันนี้เป็นกรอบ แปดสิบ วันนะครับ linear regression แปดสิบ วัน อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่าแนวโน้มของ Bitkub Bitcoin นะครับอ๋อยังลืม Bitkub ต้องดู Bitkub อีกตัวหนึ่งนะครับ Bitkub Coin อีกตัวหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงนะครับ Bitkub Coin ตอนนี้ก็เป็นจังหวะ sideway down อยู่นะครับ อันนี้เราดู time frame day อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Bitkub Coin ก็จะ ค่อยๆไหลลงนะครับ จากเดิมที่เขาดีดขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับเขาขึ้นไปจุดสูงสุดของตัว linear regression เมื่อเขาขึ้นบนสูงสุดเขาก็ต้องลงมานะครับเขาก็ต้อง จากที่ขึ้นไปนะครับเขาก็จะต้อง sideway ลงมาถึง สองร้อย บาทนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี กำลังหักหัวลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะลงมาที่ สองร้อย บาท ตอนนี้ก็คือเขาค่อยๆขึ้นไปใช่ไหมครับ ค่อยๆ sideway ขึ้นไปอยู่เหนือ แล้วเขาก็ค่อย sideway ลงมา แล้วก็จะ sideway ลงมาถึง สอง บาทไอ้สองร้อย บาท หรือ สองร้อย บาทกว่าๆก็อาจจะมีการค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ สุดท้ายก็จะดีดกลับมาชน ราคา สองร้อยหกสิบห้า บาทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกให้กลัวนะครับ แต่ตัวนี้คือเป็นเป็นจังหวะที่จะทำกำไรได้จากการลงของ ตัว Bitcoin ครับนะครับ ทำกำไรไงครับ ก็เมื่อเขาลงนะครับ เราก็รอรับที่แถวๆสองร้อย บาทแถวนี้เนี่ยสองร้อยห้า บาท สองร้อยสิบ กว่าบาทเดี๋ยวเราก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ทุกอย่างเขาจะอยู่ในกรอบกรอบตัวนี้นะครับ กรอบ linear regression นะครับไปลองสังเกตดูนะครับว่าเขาอยู่ในกรอบหรือเปล่า เมื่อเขาเข้ามาในกรอบเขาต้องอยู่ในกรอบ linear regression นะครับจนกว่าราคาจะสวิงขึ้นไปแล้วก็ linear regression ก็ sideway up นี่คือ linear regression ก็ sideway down ลงมานะครับนั้นทุกคนต้องตระหนักรู้นะครับ เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่มาให้ท่านได้ได้ทราบได้ชมนะครับ ตัวอย่างเซิร์ฟๆนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมลุงถึงต้องมอง แต่ละตัวนั้น sideway down ตกลงระยะยาวอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ จังหวะก็จะประมาณสัก จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะมีวิธีการดีกว่านั้นก็คือว่า เราต้องช่วยทางศาสตร์เร้นลับนะครับ แปด สิงหาคมนะครับ เราต้องรอดูหลังวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาตั้งแต่ต้น เราต้องมารอดูวันที่ แปด สิงหาคม หลังจากวันที่ แปด คือวันที่ เก้า นี้ ราคาบิตคอยถ้าเกิดมันเป็น sideway up ทุกตัว มันก็จะขึ้นทุกตัว แต่ถ้ามันเป็น sideway down ก็จะลงดิ่งลงมาอย่างที่ลุงได้กล่าวไว้นะครับ ว่ามันจะลงไปที่เท่าไหร่นะครับ ทุกคนต้องชั่งใจเอาไว้หน่อยนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปยังไงว่ามันจะลงยังไงนะครับ แต่โดยภาพโดยรวมใหญ่ๆ แล้วมันเป็นภาพโดยรวมขาลงนะครับ ยังไม่เห็นว่าตัวไหนมันจะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นทุกคนต้องแค่รอจังหวะให้มันลงมาให้สุดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเข้าซื้อส่วนท่านที่ติดบนดอยแถวๆนี้นะครับ ใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาซื้อถัวเฉลี่ยนะครับรอให้เขาลงมาแถวนี้ก่อน ท่านก็ซื้อถัวเฉลี่ย ราคามันก็จะมาชุดๆอยู่ตรงกลางๆนะครับ มันก็จะมาชุดอยู่ตรงกลางแถวนี้ มันก็ได้กำไรนะครับ เพราะว่าเมื่อราคามันลงมาต่ำที่สุดแล้ว มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่สูงที่สุดของ linear regression นะครับ นี่ก็คือแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับคริปโตนะครับ วันนี้ลุงก็จะขอเพียงพอเท่านี้นะครับ ท่านที่เข้ามา ดูใหม่ๆ ท่านก็กรุณา แชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสมาชิก Channel นี้ เราไว้มารับชมกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ